ของกินในซูเปอร์มาร์เก็ตจีนแปลกจริงไหม วันนี้เราจะมาสุ่มกินทุกอย่างในร้านเลย แล้วที่นี่ก็ดันมีทั้งของอร่อยและของแปลก สุ่มได้สีไหนก็กินสีนั้นละกัน แล้วแต่ละอย่างที่สุ่มได้ ทั้งตีนไก่น้ำหัวหอมของนี้มันไรปอดเอฟเลย บางอย่างก็อร่อยมาก อร่อยสุดๆ
อร่อยมาก
แต่บางอย่างก็แปลกเกินไป
นี่คือเท้าหมูเลยเนี่ย เลเบีย
วันนี้เราจะได้กินของแปลกหรือของอร่อยมากกว่ากัน ตามไปดูกันเลย
ทุกคนต่อไปนี้เราจะไม่ลงคลิปวันเสาร์แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นลงคลิปวันอังคารแล้วก็วันศุกร์เวลา 6:05 น.ค่ะ เจอกันนะคะทุกคน
คนมันมาแล้วค่ะ มันมาแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ย น่ารักสุดๆไปเลย
โอเคมาพร้อมแล้วนะคะ 1 2 3สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะเป็นสาวชาวจีนมาช้อปปิ้งซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนค่ะทุกคน
แล้วสาวชาวจีนทำไมถึงใส่ชุดนักเรียน
ไม่ in trend เลยนะ
ทำไมล่ะ
ชาวจีนสาวชาวจีนเขาชอบมาใส่ชุดนักเรียนที่ไทยแล้วก็เดินเล่นตามเยาวราชตามห้วยขวางอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวเหรอ อ๋อ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหวังจงหวังซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนนะคะทุกคนเขาว่าที่นี่ขนมจีนเยอะมาก
ขนมจีนน้ำยากะทิและก็ผสมแล้วก็ปลาร้าแล้วก็น้ำยา
ขนมจีน โอเคจบคลิปค่ะพอ
น้ำพริก
ดูเหมือนคลิปจะล่มยังไงก็ไม่รู้อะขนมจีนหมายถึงขนมของสาวชาวจีนเห็นอันไหนน่ากินหยิบอันนั้นซื้ออันนั้นเลย
เดี๋ยวรู้
บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดนปูทางอุปสรรคขวากน้ำมากมาย
คืออยู่ดีๆอ่ะก็ต้องมาเป็นใหม่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคืออะไรก็น่าจะต้องใส่ตะกร้าเลย
แล้วที่ เหมือนอะไรรู้ไหมอันเนี้ยขวด Air X มันมีอย่างอื่นที่มันแบบดูดิเอานี้
มันวาซ่าบวกเกิน
ใช่อ่ะเอาอันนี้ไปขวดหนึ่งค่ะ
ตัดสินใจจากแพ็กเกจเท่านั้น
ใช่อันไหนที่แบบเราอยากหยิบเราก็จะหยิบเลยเฮ้ย
อะไร
เธอคิดว่ามันคืออะไรมันเป็น
มัชเมลโล่เหรอ
น้ำข้างใน
หรอเออว่ะ
เอา โอ้ยทุกคนดูดิขนมอุ้ยน่ารักอ่ะ อะไรอะไรอะไร
ฉันชอบกินอันนี้มาก
จริงเหรอ
อร่อยมาก
ไป
คือจะยืนอยู่ตรงนี้จนกว่าจะสนใจ
เอาตีนไก่ดีกว่าทุกคนนี่คุณพี่คนนี้เขาการันตีเลยนะ
การันตีเหรอ
การันตีเขาชี้เลยนะ
อ๋อโอเค
กินเอา เอาอันนี้ อันนี้อะไรไม่รู้เป็นลูกกลมๆ
ไข่มุก
เอา เนยเนยนี่เนยนี่
เออมันมีแต่อะไรน่ากินว่ะ
โอริโอทุกคน โอริโอสีชมพูเคยเห็นไหม
ไม่เคย
เอาดิครับ
เคยเห็นแต่ที่เป็นไส้อ่ะ
ไม่ เราเอารสที่เราไม่เคยกินดีกว่า รสนี้
นี่สตรอเบอรี่เคียวโฮ
ใช่ นี่ไม่ใช่สตรอเบอรี่ มันคือลูกแพร
แพะ
ลูกแพรปะหรือลูกพีช
พีช พีช
เนี่ยทุกคน <gasps> เล
เร็วคาโด
ทุกคน เลอะโวคาโด
อะโวคาโดคาโดคาโดอะโวคา
กาโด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 กาฮึ ช่วยห้ามกันหน่อย
ไม่มีใครห้ามใครด้วยค่ะ
เลรสอะไร ทุกคนมันไม่มีภาษาอังกฤษเลยสักกระตีเดียว
เบียร์
เอา อันนี้อะไรอ่ะ ไข่ดำ เคยเห็นไหมไข่ดำ
เฮ้ยเห็นทุกวันเลย
โอเค เราเอาไข่ดำไปกินค่ะทุกคน ทุกคน อันนี้ เอาอันนี้สีชมพู ไปต่อค่ะ ทุกคนเขามียันไอ้นี่เลยอะกาโนล่าเห็นปะ
เออ
มาม่าของจีนทุกคนเคยเห็นไหม นี่ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมากินขนมจีนเท่านั้น
เธอ
อะไรจ๊ะ
อันนี้คือเราเลือกตามใจอ่ะ
ค่ะ
มันมากเกินพอแล้วอ่ะ
อ้าว
ฉันว่าเรามาเล่นเกมกันดีกว่าก็คือถ้าสุ่มตามสีอ่ะแล้วได้สีไหนอ่ะให้เวลา10 วิวิ่งไปหยิบขนมสีนั้นมา
ได้ โอ้ย10 วิโอ้ยเดิน2 วิก็ถึงแล้วค่ะ
หนูความยาวของการก้าวของหนูอะไม่เท่ากับของมนุษย์ธรรมดาลูก
มา เราจะมาสุ่มกัน ขอให้ได้สีชมพูปิ๊ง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 ปึ๊บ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 
เดี๋ยว กดครั้งเดียวก่อน ไข่ดำ
แล้วไข่ดำซื้อไปแล้วอ่ะ
ไปเลยค่ะเตรียมตัวนะคะอะไรก็ได้สีดำ นับ10 วินะ
ผ้าอนามัยได้ไหม
จะกินปะล่ะ
10 วิหรอ ได้แล้ว นี่ สีดำ เอา สีต่อไป
ครับ
สี
สีฟ้า
ฟ้าคืออะไรอ่ะ
สีฟ้า
น้ำก็ได้ใช่ปะ
ได้หมดเลย นี่คือไม่ต้องไปไหนไกลเลยเหรอ
ขวดฟ้ามากเลยอ่ะ แล้วมันคือลูกอะไรอ่ะทุกคน
แห้ว
ใช่หรอ
อืม
ไม่เอาอ่ะ มันแห้ว
ห้า สี่
อันนี้ก็ได้ 2 1
มันคือน้ำอะไรวะเลมอนไลปอนเอฟ
ไม่รู้ค่ะ มันเริ่มเหมือนเลย
แล้วคนเราจะเอาอะไรมาเอฟมาวางไว้กับน้ำของกินทำไมวะ
อีกสีหนึ่งสีสุดท้ายนะคะ เราจะได้กินสี
10 วินะสีอะไรอะ สีแดงเหรอ
สีม่วง
สีม่วง
อันนี้สีม่วงไหม นี่ม่วง
ใช่สี
ม่วงค่ะ
เฮ้ยน่ากินนะ
ก็ไปดูกันว่าอันนี้คืออะไรนะคะ สีม่วง
ตื่นเต้นทุกอันเลยใช่ปะที่หยิบมา
ใช่ใช่แล้วเราไม่รู้เลยว่าทุกอย่างที่เราหยิบมา
เพราะเราไม่รู้เลย
มันจะกินแล้วมันจะเป็นยังไง แต่นะอร่อยทุกอันเลยนะ
ใช่ เออ
โดยเฉพาะไข่ดำ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์แล้วก็ไปกินกันค่ะ
โดยเฉพาะไข่ดำ ป้าเขาคนไหนบอกเขาจะไปจ่ายตังค์เขาก้มๆเงยๆอะไรอีกแล้ว
ทุกคน เราเห็นอะไรที่มันแบบทึ่งอึ้งกว่าตีนไก่อีกอะ
เออ
ขาหมู
เป็นซองเหรอ
และข้างในเป็นกระดูกขาหมูจริงๆอะเดี๋ยวเราไปรวบรวมของน่าอร่อยเราก็ไปกินกัน
ไป
ไป และนี่ก็คือขนมจีนทั้งหมดที่เราซื้อมาค่ะทุกคนขนมจีน อันนี้นะคะคุณพี่คนนี้เขาแนะนำค่ะ24 บาทนะคะทุกคน เล็บ แหลมปะ
อี
ทุกคนมันเกาได้เลย โอ้ยทุกคน เหมือนไหม
ไม่เหมือนค่ะมือเธอจะเหมือนอีกอันนึงเดี๋ยวมันจะกำลังมารอก่อน
อะไรอ่ะ
ขาหมู ASMR ดูดตีนซะแล้ว
มันเค็มๆทุกคน
ไม่แต่ฉันเห็นเล็บแล้วฉันไม่อยากกินอ่ะ
มันเป็นรสชาติแบบเปรี้ยวๆแล้วก็มีเผ็ดกลิ่นพริกเนี้ย
อืม
มันคือพริกอะไรพริกหยวกเหรอหรือว่าไม่ใช่พริกอะไรนะ
พิกเลต
มันเหลืออีกเยอะมากค่ะทุกคนหลับตา อันนี้อะไร อันนี้ที่พี่ฟุกบอกว่าอร่อยเธอแอบหยิบมาตอนไหนอ้าวเพิ่งเห็น
อร่อย ใช่ อร่อยสุดๆแล้วหยิบมาด้วยสองอันจบ
ว้ายอร่อยมาก
ใช่เขามาทำเป็นสอง
ว้ายอร่อย
texture ไง
ราคาไม่เหมือนกันนะคะอันนี้56 บาทอันนี้
อันนี้ 50
52มันต่างกันยังไงอะทุกคน
ยี่ห้อ
แค่นั้นโอเคค่ะกินให้ดูแล้วนะคะอันนี้
<laughs> แต่อร่อยอร่อย
แต่อร่อยจริง อร่อยอร่อย
แต่กินมากๆไม่ได้นะมันหวาน
ทำไม ไม่หวาน
หวานเปรี้ยว
ไม่หวานต่อไป
มันจะต้องขัดมันจะต้องอะไรพอบอกหวานบอกไม่หวาน
อันนี้ดีกว่าค่ะทุกคนลูกชิ้นแดง
มันไม่ใช่ลูกชิ้นนี่มันเป็นผลไม้ปะ
เฮ้ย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 ทุกคนมันไม่ตรงปกอ่ะ
ตรงไหนที่เหมือนอะ
ไม่ <laughs> มันเป็นแบบนี้ทุกคนแล้วมันคือลูกอะไร
บวยบวยแบบ
ทุกคน
หน้าเธออยู่ในรูด้วยอะ ก็คือบวยปะผลไม้แช่อิ่มแช่บวมแช่บวย
อร่อยมากเลยอ่ะมันเหมือนลูกใช่
เหมือนลูกพรุนปะ เออได้กลิ่นก็รู้เลยเหมือนว่าน่าจะเหมือน
มันเหมือนลูกพรุนค่ะทุกคนมันเหมือนลูกพรุน
ฉันอยากให้เธอลองกิน
อะไรคะ
อันเนี้ย
เลอะโวคาโด
คาโดคาโดอ่ะหุยน่ากินมาก
ยังกระปุกนี้100นะคะทุกคน
ใช่ค่ะแพงมาก
เนี่ยทุกคนอันนี้ตรงปกมากเลยอ่ะดูดิน้องมันสีเขียวตามปกเลย
เออ น่ารักอ่ะ
มันก็กลิ่นเหมือนเลสแต็กทั่วไปเลยอ่ะ
เอาจริงๆป่ะเขาจะมา mix กันยังไงวะเพราะว่ามันฝรั่งก็มันนะเธออะโวคาโดก็มัน
ทุกคนอร่อยมากอันนี้เป็นสิ่งเดียวที่ตรงปกและอร่อยขนาดนี้ไม่เคยกินมาก่อนเลยมันเป็นกลิ่นอะโวคาโดจริงๆแล้วเป็นรสชาติมัสตาร์ดจริงๆอ่ะ ชิม
อืมอืม
ทุกคนมันมีความใช่ไหมมาเคี้ยวไปเรื่อยๆแล้วมันก็อร่อยอร่อยแล้วตอนเคี้ยวมันจะมีความแบบเผ็ดๆอ่ะทุกคน
อืมอร่อยอ่ะ เออมันเหมือนปรุงรสมาแล้วอ่ะ
อร่อยมากเลยอันนี้อร่อยมาก
หนู หนูดูตรงนี้ลูกนี่หนูดูตรงนี้ลูก
หนูปิดก็ได้คือมันอร่อยมากจริงๆนะคะทุกคน
อร่อยจริง
ต่อไปอันนี้ทุกคนอาจจะทึ่งเหมือนเราเพราะว่า
ว้าว
ยัง
โอเค
คิดว่ามันคืออะไร เยลลี่
ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นบ๊วย
เธอคิดว่าบ๊วย
คิดว่าเป็นบ๊วยเป็นลูกๆอืม
นี่คือเยลลี่ใช่ไหม นี่คือน้ำถุงเราสามารถใส่น้ำลงไปแล้วก็เขย่าเขย่ากินในถุงนี้ได้เลยตอนเช็คบิลคือพี่เขาบอกว่าน้องเอาน้ำใส่ถุงได้เลยนะแล้วเนี่ยเดี๋ยวเม็ดเนี้ยเม็ดมะนาวเนี้ยมันจะละลายน้ำแล้วมันจะเปรี้ยวๆ
ข้างในมันเป็นยังไงอ่ะมันมีถุงซ้อนถุงปะ
ใช่อ๋ออันนี้คือถุงสำหรับใส่นะคะ
อืม
แล้วนี่ก็เป็นน้ำ
อุ้ย
ทำไม
<laughs> มันแปลกๆอ่ะ
ใช่มันแปลกๆใช่พี่เขาบอกว่าให้เติมน้ำเย็น
แล้วมันต้องเติมน้ำเข้าไปด้วยปะ อ๋อ
ให้เราปิด
เออ
แล้วก็ นี่สมมติเราไปอ่ะขออนุญาตยืนนะคะสวัสดีเพื่อน
ฮะเวลาไปเจอเพื่อนก็คือเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอ
<laughs> อ่ะลองดูเขามีหลอดมาให้ แปลกใหม่เกินอ๋ออย่างนี้เหรอ นี่รูใส่หลอด
ไหนอ่ะอ๋อ
คิดมาแล้ว
เออเออเออ
นี่เราก็ปิดอย่างนี้
จบ เป็นยังไง
มันเหมือนเราดูดในลิ้นเราสัมผัสเป็นน้ำมะนาวเป็นชามะนาวแต่ว่าในร่างกายเราได้กลิ่นเป็นบลูเบอร์รี่อ่ะ
อืม
มันก็เลยรู้สึกแปลกๆนิดนึงอ่ะทุกคน เอากินไปกินมามันก็ได้อยู่ค่ะทุกคนคำแรกมันอาจจะแบบงงๆไง
คือจะหมดแล้วได้อยู่ได้อยู่นะ
<laughs> ต่อไปค่ะทุกคนเรากินนี่ดีกว่าไข่ดำนี่แน่นี่แน่ไข่ดำนะคะทุกคน กินเหมือนปลาเค็มเลยอ่ะ ทุกคนมันคือไข่จริงๆ
ต้มแล้วด้วยมันเป็นสมุนไพรป่ะหรือเป็นพะโล้หรือเป็นยังไงกลิ่น
มันไม่ใช่พะโล้มันเป็นกลิ่นเค็มๆอ่ะดม โอ้โหต้องให้ทุกคนเห็นเลยเหรอว่าดม
กลิ่นมันเหมือนโชยุอ่ะ
ใช่กลิ่นเหมือนโชยุถ้ากินกับข้าวน่าจะเลิศมาก
เออ
เพราะตอนนี้มันเค็มไปตั้งแต่กินมายังไม่มีอะไรไม่อร่อยเลยนะทุกคน
ใช่ก็มีแต่ต้องแบบว่าเรียนรู้จากคำที่สอง ว่าโอเคหรือยัง
ใช่ต่อไปค่ะ นี่ดีกว่าโอริโอองุ่นเคียวโฮนี่กับพีชดูสิว่าจะตรงปกไหม ฮะเอ้า ทำไมมันมีแต่สีเขียวอะหรือว่าข้างในมันอาจจะเป็นคู่แบบนี้
ลองสิลองแกะ
อ่ะ มันหอมมากค่ะทุกคน
เฮ้ยมันเป็นสองสีจริง
เอ้ยมันเป็นสองสี ทุกคนจะเห็นไหมอะเห็นปะ
ๆเห็นค่ะ
มันเป็นสีเขียวกับสีชมพูอ่อนทุกคน
แต่ว่าไอ้ฝั่งเขียวในกล้องอาจจะไม่เห็นว่าเขียวขนาดนั้น
แต่มันเป็นสีเขียวอ่อน
แต่มันเป็นเขียวจริงๆเขียวมิ้นท์
มันเป็นครีมกลิ่นพีชกับองุ่นค่ะทุกคน
อืม
นี่
อันต่อไป
น้ำหัวหอม
น้ำหัวหอมซึ่งมันไม่น่าจะใช่น้ำหัวหอมด้วยซ้ำ
นี่มันต้องเป็นน้ำหัวหอมแน่ๆทุกคนเพราะว่าลักษณะขวดมันใช่85 บาทเลยนะขวดเนี้ยซึ่งเป็นน้ำอะไรก็ไม่รู้ที่เราก็ไม่เคยกิน
ชานม ใช่ไหมอ่ะ
มันคือชานมค่ะทุกคนที่หอมอร่อยมากเลยอะแต่มาในแพ็กเกจหัวหอม แต่อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
มีไข่มุกมีอะไรกลมๆมีอะไรไหม
ไม่มีเลยเป็นน้ำล้วนเลยค่ะทุกคนถ้าทุกคนเห็นขวดนี้นะลองซื้อกินดู
แต่ราคาแรง
85 บาทราคาแรงแต่อร่อยนะ
อืม
อันนี้เรื่องจริงต่อกันที่ ขาหมูดีกว่าแทนแทน เฮ้ยมันมีหลายขาฮะนี่ขาหมูยัง
ขาหมูยังเนี่ยช่วง ขาหมูยัง
นี่เป็น
เหมือนอะไรรู้ปะปลาเค็มฟีดได้อะ
หรือเขาให้เรามาประกอบกันเองนี่ไงเห็นปะนี่เป็นกระดูก
เออ
เหม็นเค็มมาก
อย่าว่าน้อง
มันไม่ได้ต้องอุ่นก่อนหรอมันกินได้เลยหรือเปล่า
ฉันว่าน่าจะกินได้เลย
ว้ายอร่อยว้ายอร่อย
<laughs>
ขาหมูนี่อร่อยมากเลยทุกคนนี่คือเท้าหมูเลยเนี่ย เฮ้ยอร่อยอะอร่อยจริงๆนะเนี่ยแต่มันไม่ใช่รสชาติขาหมูที่เรากินอะทุกคนมันจะเป็นรสชาติเหมือนเค็มๆหอมๆสมุนไพรเนาะนี่นะคะแพงมากเลยนะ4
อืม
ชิ้น102 บาท ก็เปิดประสบการณ์ใครอยากลองก็ต้องลองค่ะมันเป็นของใหม่ที่เราต้องลองต่อไปค่ะทาดาอันนี้เลยใกล้มือเลเบีย
อะไรอ่ะ
ดม
อุ้ย
กลิ่นมันคือแอลกอฮอล์เลยทุกน้อง
มันกลิ่นแรงอ่ะ
น้องๆอยากกินมันเหมือนกินเบียร์เลยอ่ะ เธอเคยกินเลแล้วซ่าลิ้นปะ
ไม่เคยอ่ะ
กิน
ไม่เอา
ลองชิมเปิดประสบการณ์ มันซ่าใช่ไหม
อดทนก่อนนะเดี๋ยวอดทน อยู่ที่เรียนรู้ แต่พอกินเข้าไปแล้วมันหวานอร่อยนะ
ใช่
แต่มันจะตกใจแบบ
มันตกใจมากด้วยดูจากหน้าเราสองคนเมื่อกี้
แต่ถ้ากินไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นเลที่แบบ หอมมัน
เหมือนเคี้ยวโซดา
บอกเออเออใช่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 มันมีความเป็นแล้วมันเป็นเย็นๆซ่าๆด้วยนะ
ไม่ต้องลองก็ได้ค่ะทุกคน80 บาท
แรงเกิน
มันมีอย่างอื่นที่อร่อยกว่านี้เยอะทุกคน
ใช่
ต่อไปนะคะ นั่นแน่น้องซ่อนอยู่ตรงนี้ เฮ้ยอันนี้ก่อนดีกว่า
อันนี้เป็นนาเป็น
อันนี้เป็นอะไรไม่รู้สามารถบีบได้
อืม มัดเมโล อะไรอ่ะ
มันคือไอติมไง
อ๋อต้องแช
ที่ไปแช่ตู้เย็นใช่แล้วก็บิดกินรสอะไร
่ ลูกท้อ
ใช่ลูกท้อเหรอคะ
ใช่
หอมหอมเลยอ่ะอุ๊ยอยากกินอ่ะอุ๊ยแต่จริงๆมันต้องแช่เย็นเนาะ
อืม อืม
ใช่ไหมคะก็ไม่เป็นไรโอเค ต่อไปเป็นชานมไข่มุกที่เป็นเม็ดค่ะทุกคน
เหมือนเคยกินในเซเว่นนะ
หอมมากมากเลยอ่ะนี่ชานมไข่มุกเขาบอกว่ากัดข้างในแล้วมันก็จะเจอก้อนเม็ดดำอย่างนี้ เฮ้ยแอนเดรี่ มันเป็นเยลลี่มันไม่ใช่ลูกอม
เอาเหรอ
อร่อยมาก
ราคา แรงปะก็แรงอยู่
ต่อไปอันนี้ค่ะขนมที่ซื้อ1แล้วแถม1นะคะ
ไม่ใช่แถมค่ะตลกที่สุดเลยค่ะใครไปย้อนดูฟุตได้นะคะว่าขนมอันนี้มันมายังไง
เอาอันนี้สีชมพู
น่ารักอ่ะ
อ้าว
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
คือเขาให้ฉีกข้างล่าง แต่หนูฉีกข้างบนไอ้ที่มันมีที่เกี่ยวของเขา
แล้วก็เลยต้องเอาสองอัน
ก็เหมือนซื้อ1แถม1ค่ะแต่จ่ายตังค์ละ2รอบ
14 บาทป่ะ
14 คูณ 2ค่ะทุกคนแต่น้องเป็นซองสีชมพูน่ารัก ว้ายอร่อยยัง
ยังไม่ได้กินเลย
ไม่จะบอกว้ายหอมมาก
ไม่อร่อย
ยังไม่พูดถึงความอร่อยอันนี้เป็นอะไรที่ไม่ตรงปก
เป็นไส้
แล้วดูนี่นะ
อุ๊ย อันนี้คือพลาดหล่นลงมาเหรอหรือว่าไงแบบไม่ได้ตั้งใจใส่อ่ะ
อันนี้มีไส้หรือยังเหรอ ว่าแต่อร่อยนะคะทุกคนมันเหมือนขนมอะไรรู้ไหมโคอาล่าสีชมพูอ่ะแต่อร่อยนะคะทุกคนแต่ไส้ก็แอบน้อยไปนิดนึงต่อไปนะคะอันนี้ค่ะ
อืม อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ดูจากรูปคือทูน่าห่อสาหร่ายนะเนี่ย กินแบบคาวปลามากอ่ะเหมือนอาหารแมวเลยอ่ะ
อ่ะ
อร่อย อันนี้คือสาหร่ายห่อด้วยแป้งกรอบขนมอ่ะ
อืม
ไส้ปลาทูน่า
แล้วปลาทูน่ามันกรอบด้วยปะหรือไม่กรอบ
ไม่กรอบเป็นนิ่มๆข้างในอะค่ะ
อ๋อ
อร่อยอ่ะนี่นะคะอันนี้
ไม่เขียนราคาด้วย
ใช่ไม่เขียนราคานี่ที่เราสุ่มได้น้องดำเขาคือเฉาก๊วยหรอ
ถ้าจะเป็นเฉาก๊วยแล้วมัน
42 บาทนี่นะคะ กินแบบนี้ก่อน อาจจะต้องใส่อันนี้เพราะอันนี้มันเยลลี่แบบเปล่าๆมากเลยอันนี้น่าจะเป็นน้ำผึ้งนะคะทุกคน อ๋อเนี่ยเหรอคะทุกคนอะลองกินดูนะคะ มันไม่ใช่เฉาก๊วยอ่ะ
มันคือวุ้นสีดำเหรอ
ใช่ค่ะมันคือวุ้นสีดำใส่น้ำผึ้งก็ใกล้ๆเคียงกับเฉาก๊วยอยู่แต่เราก็ชอบของไทยเราอยู่ดีนะ ใส่อันนี้แล้วเหมือนอะไรรู้ปะเหมือนเฉาก๊วยที่ใส่น้ำตาลทรายแดง
อ่าโอเค
ใช่เลย
มันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเนาะมันจะต้องอร่อยคำที่สอง หรือกินเสร็จไปแล้วอะถึงจะรู้ว่าอร่อย
ใช่ไป ต่ออย่างต่อไปนะคะเราเหลือ3อย่างค่ะทุกคนอันนี้ดีกว่า ลายบน F อะไร
แต่ว่าเดี๋ยวไง
น้ำนี้ใครจะไปรู้ว่ามันอาจจะดีก็ได้ มันคือชามะนาวลิปตัน
อ่า
ใช่เหมือนเลยแล้วมันเย็นด้วยเฮ้ย ที่เขาเป็นน้ำแข็งอะ
เพราะมันเย็น
กินใส่แล้วมันเย็นในปากมากๆเลยอะ
อืม
ถ้ากินใส่น้ำแข็งอะมันอาจจะอร่อยตอนกินแต่ตอนนี้ทรมานเพราะตอนนี้คือเย็นลงมานี่แล้ว
ชามะนาวแล้วตอนเรากินเมนทอสทางเงี้ยเหรอ
ใช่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 ตอนนี้เย็นแล้วใช่
6 โมงกว่าแล้ว
6:30 อยากให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นสีอะไรนะคะ นี่สีเหมือนลิปตันเห็นไหม เพราะว่าในขวดอาจจะไม่ดูน่ากินเท่าไหร่ แต่ว่าในอยู่ในนี้ก็ไม่น่ากินเหมือนเดิม แต่ถ้าใครอยากกินแล้วมันเย็นแบบนี้ก็ซื้อมากินตอนเย็นค่ะ
เหมือนตอนเนี้ยค่ะตอนเนี้ย
ตอนนี้เย็นแล้ว อันนี้คือที่เขากวักมือเรียกเราว่ามันน่ารักอะทุกคนเห็นไหม เฮ้ย ลาดเขียวฮะหนูหยิบมาผิดหนอ มันไม่ใช่ลาดเขียว มันคือเต้าหู้
ยายนี่มันโบกมือเธอก็ไปรับเซฮาย
มันไม่ใช่เต้าหู้ค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
เหมือนลูกชิ้นปลาเลยอะ
แต่มันไม่ใช่ลาดเถี่ยวไง
อร่อยมากเลยอะทุกคน
อืม
ซองนี้ประมาณ 20 บาทอะทุกคน อร่อยนะ
อืม
หมดแล้วค่ะทุกคน เหลืออันนี้1อันสุดท้ายนะคะ ดูซิจูปะจูพี่จีนเขาจะเป็นยังไง
คือโดนฉันด้วยแล้วก็เจ็บด้วยนะเมื่อกี้
มันคือรสนี้เลยอะผลไม้อันเนี้ย
ลูกท้อลูกพีช
ลูกมันคือลูกอะไรกันแน่แม่ ลูกเนี้ย
มันคือ มันคือลูกท้อกับลูกพีชมันคืออันเดียวกันนะ
หรอ
อืม
จูปะจุบรสลูกพีชค่ะทุกคน
อืม
อร่อยนะ ทั้งหมดนี่หมดไป600 กว่าบาท แต่อร่อยทุกอย่างเลยนะ
ใช่
มันเป็นอะไรที่มันว้าวมากเลยนะทุกคน ถ้าใครอยากให้ลองมากินอะไรของจีน ซึ่งมันมีอีกเยอะมากก็คอมเมนต์มานะคะ เพราะเราก็อยากลองเหมือนกัน ไปแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฟ้ามืดแล้ว เดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้วค่ะ
หนูอยู่บ้านค่ะ
เดี๋ยวพี่ฟุ๊กต้องกลับบ้านแล้วค่ะ
ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย